สวัสดีครับท่านผู้สนใจในหลักสูตร ผู้นำผู้ประกอบการกัญชา สร้างธุรกิจสร้างชาตินะครับ ท่านทั้งหลายคงได้ฟังหลายครั้งแล้วว่าหลักสูตร ผู้ประกอบการ กัญชาสร้างธุรกิจสร้างชาติเนี่ยมีความสนใจมีจุดเน้นหรือสิ่งที่เราอยากจะทำให้สุดคืออะไรนะครับ ก็ การการใช้คำว่าผู้นำผู้ประกอบการเนี่ยก็บอกชัดแล้วว่า คนที่จะเข้ามาในหลักสูตรนี้ มีความ หมายมั่น ปั้นมือที่จะเป็นนักธุรกิจเป็นผู้ประกอบการนะนั่นเป็นความสนใจนะแล้วก็ผู้ประกอบการที่พูดถึงก็เป็นผู้ประกอบการด้านกัญชา เพราะว่ามันเป็นเทรนด์ใหม่มันเป็นโอกาสใหม่นะครับ นะแล้วก็เป็นนักธุรกิจนะที่ ที่เดินทางก่อนล้ำหน้าไปก่อน นะประกอบการไปก่อนนะนะครับ ท่านทั้งหลายก็จะได้เห็นประโยชน์ของการเป็นผู้ประกอบการด้านด้านกัญชานี้นะครับและเรายังจะเห็นว่า เมื่อเป็นผู้ประกอบการแล้วเนี่ยเราก็น่าจะ เป็นโอกาสที่เราจะร่วมกันสร้างชาติด้วยธุรกิจใหม่อันนี้นะครับนั่นก็เป็นสิ่งซึ่งเราเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลานะครับแต่สิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นอีกนะครับที่ผมอยากจะนำเสนอแล้วอยากจะบอกท่าน ที่สนใจในโอกาสนี้คือว่าเราได้มีความร่วมมือกับมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์ในสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยทางเลือกนะครับ ความร่วมมือนี้ผมคิดว่า หลายหลักสูตรนี้ไม่สามารถจะทำได้นะครับ มันหลักสูตรของเราจึงเป็นหลักสูตรที่พิเศษมาก ผมในฐานะที่เป็นผู้บริหารของมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยเราก็มีความยินดีที่จะร่วมมือกันกับสถาบัน Green Innovation นะเพื่อที่จะทำเรื่องนี้ ใบความร่วมมือที่เราจะทำงานร่วมกัน ระหว่างสถาบัน Green Innovation กับมหาวิทยาลัยโพธิศาสตร์สหรัฐอเมริกาเนี่ยมันก็คือการสุดท้ายคือการมอบนะวุฒิบัตรนะแต่วุฒิบัตรอันนี้เป็นไม่ใช่เป็นประกาศนียบัตรแต่เป็นปริญญาบัตรนะ ซึ่งเราก็มีความเห็นว่าการที่ท่านทั้งหลายได้มาเรียนเรียนรู้ ได้มาแลกเปลี่ยนได้มาฝึก นะในการทำงานได้ไปศึกษาดูงานเนี่ย ท่านทั้งหลายเท่ากับกำลังเรียนในวิชาเอกนะของของของหลักสูตรด้านด้านกัญชานี่นะด้านกัญชาศาสตร์นี่นะนะครับเมื่อท่านได้เรียนจบสิ่งเหล่านี้แล้วเนี่ย เรามหาวิทยาลัยก็มีความยินดีที่จะมอบเป็นปริญญาบัตรให้นะครับซึ่งก็ถือเป็นการเรียนที่ shortcut โดยตรงไปที่องค์ความรู้ด้านการประกอบการกัญชาโดยเฉพาะนะครับไม่ได้เรียนอะไรที่มันมัน เยอะแยะกว้างขวางไปหมดนะครับแต่เราเรียนเฉพาะเจาะจงด้านกัญชานะซึ่งก็เหมือนกับเราเรียนมหาวิทยาลัยที่เราเรียนวิชาเอกล้วนๆนะวิชาพื้นฐานทั่วไปวิชาเจนเอ็ดนะวิชาศึกษาทั่วไปวิชาเลือกไม่เอาแล้วเอาวิชาเอกอย่างเดียวนะครับเมื่อท่านทั้งหลายได้เรียนในหลักสูตรนี้จบนะวิชาเอกแล้วเนี่ยก็มีความเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะ รับปริญญาบัตรนะแทนประกาศนียบัตรทั่วไปนะครับ สำหรับการเรียนในหลักสูตรด้านกัญชาศาสตร์นี้นะฮะ เราก็เรียนด้านภาคทฤษฎีเรียนในภาคปฏิบัตินะฮะการศึกษาดูงานนะและที่สำคัญก็คือว่าเราอยากจะให้ท่านเนี่ยได้ทำผลงาน นะทำเป็นเอกสารนะเพื่อที่จะเป็น ตัวชี้วัดที่สำคัญว่าท่านเหมาะสมแล้วที่จะได้รับปริญญาจากมหาลัยโพธิศาสตร์ของเรานะครับ มหาลัยโพธิศาสตร์เป็นมหาลัยทางเลือกนะที่ให้ความสำคัญกับ ผลงานในเชิงปฏิบัตินะผมเรียกมันว่าเป็นผลงาน เชิงวิจักษ์นะวิจักษ์ก็คือการรู้อย่างแจ่มแจ้งชัดเจนแล้วนะฮะนะครับซึ่งท่านทั้งหลายเนี่ยระหว่างที่เรียนนี่ท่านก็จะสามารถสร้างผลงานตัวเองไปด้วยนะก็เหมือนกับการทำวิทยานิพนธ์ในการเรียนแบบ แบบเรียกว่าเรียนแบบไม่ต้องเข้าคลาสเนี่ยเป็น research program นี่นะพอท่านสามารถที่จะเขียนงานนะเสร็จเรียบร้อยมีผลงานชัดเจนแล้วก็นำไปสู่การประเมินแล้วเนี่ยผมคิดว่าวันสุดท้ายที่เราจะสัมมนากันเนี่ยก็เป็นการมอบปริญญาบัตรไปด้วยนะครับนี่ก็เป็นความตั้งใจของเรานะที่จะร่วมมือกับสถาบัน Green Innovation ในการจัดอบรมหลักสูตรกัญชาศาสตร์ครั้งนี้นะครับ